Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผมโอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก็วันนี้นะฮะเรามาอยู่ใน ไอ ดี เซิฟ สิบสอง นะครับผมก็เป็นวันเสาร์นะครับผมซึ่งที่รู้ๆกันอยู่ว่ามีศึกดวลนะครับผมศึกดวลเดือดนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผม ก็ในศึกดวลเดือดวันนี้นะครับผม LUNGYUT นะฮะได้อยู่ในทีมปีศาจนะครับผมแล้วก็ได้จัดทีมไว้เรียบร้อยนะตอนนี้อยู่ในรอบสิบหกทีมนะครับผมอ่ะรอบสิบหกทีมนะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปสู่รอบแปดทีมนะฮะหรือที่เราเรียกกันว่ารอบแปดทีมนั่นแหละครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอไปดูศึกดวลฮีโร่นิดนึงซึ่งบอกได้เลยว่าอ่ากายหงิดนี่เขาแบบโยนแบบโยนเกมสุดๆเลยนะครับผมสำหรับ อ่าในวันนี้นะครับผมเพราะว่ากายหงิดเนี่ยตั้งแก๊งอ่า แก๊งอ่าเจ้าพวกหัวโล้นไว้นะครับผมอยู่ไหนอะ คือผม ไปดูเกมมาแล้วก็แบบเหมือนกายเขาจะ ตั้งใจหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตั้งใจโยนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจจริงๆนะเอาหายไปเลยเหมือนกายหงิดเนี่ยจะแบบหรือว่าจัดทีมไว้แล้วลืมอ่า แล้วลืมเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่านะความคิดของ LUNGYUT นะครับผม LUNGYUT คิดว่ากายเนี่ยน่าจะตั้ง ตั้งไว้เพื่อที่แบบว่าไม่อยากเล่นในวันเสาร์นี้นะครับผมคือไม่อยากเล่นในศึกดวลรอบนี้นะครับผมก็เลยทำให้กายหงิดนั้นไม่เข้ารอบมานะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับศึกดวลฮีโร่ LUNGYUT มองว่าน่าจะเป็นแชมป์ของ อาร์ พี จี เอ็น เอ็น นะครับผมแล้วก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมสำหรับศึกดวลฮีโร่นะครับผมตอนนี้ก็เหลืออยู่หกวินาทีนะครับผมเราไปรับชมศึกดวลในรอบสิบหกทีมกันได้เลยครับผมมาเรามาดูกันนะครับผมว่าโบลอสของเราเนี่ยจะเตะเท่าไหร่นะครับโอ้เป็นเมลชกาดของเขานะครับผมเปิดมาก่อนเลยนะครับผมด้วยร้อยคมหนามครับปัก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 ห้าหมื่นแปดนะ damage มาดูลูกเตะราชันของ LUNGYUT กันบ้างฮะเตะเข้าใส่กิโลกิโลนะบัมเขาให้หกล้านสี่นี่ครับผมแล้วก็ตามด้วยหงลูกไฟบรรลัยกันนะครับบัมเจ็ดล้านเจ็ดครับโอ้โหค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่า LUNGYUT ตั้งใจที่จะปั้น นกฟินิกตัวนี้นะครับผมโอ้โห damage ของอ่าโกเฮสึของเราไม่ได้ดูเลยนะครับผมโอ้โหทีนี้โอ้โหโกเฮสึเขาเก้าล้านห้าแสน damage ครับโอ้โหแรงจัดๆเลยนะครับผมโอ้โหเราไปยืนกันอยู่อ่าข้างบนทั้งสองเลยนะครับผมสองตัวอึดนะครับผมโกเฮสึยืนแทงด้วงยืนอยู่ข้างหลังอีกเอาละครับผมทีนี้เรามาดูกันว่าลูกเตะราชันของเราน่าจะเจ็ดล้านโอ้โหเจ็ดล้านนะครับผมตามด้วยหงลูกไฟบรรลัยกันฮะบึ้มโอ้โหล้านสามครับเบาๆไปไม่เจ็บครับผมดวงไม่เจ็บไม่ที่โกเอสของเราครับหนึ่งล้านสองครับดวงบอกไม่เจ็บครับคันคันครับคันคันครับโดนจิกไปหนึ่งดอกครับผม มาครับผมหมัดฮุกอาชูราของเขาต่อยมาที่นกฟินิกซ์ของเราเนี่ยฮะโอ้โหเลือดยังเต็มหลอดเหมือนเดิมเลยนะครับผมเอายังไงครับผมทีนี้มาดูลูกเตะราชันของเรากันครับผม damage จะเท่าไหร่ครับสี่ล้านแปดหรือเปล่าเมื่อกี้มองไม่ชัดครับผมแต่ที่แน่ๆคือ แตกครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผมรอบสิบหกทีมนะครับผมเข้าไปแล้วนะครับผมชนะ ไอ อาร์ Story นะฮะทีนี้เรามาดูว่าเราจะเจอใครนะครับผมในรอบนี้นะฮะ มารอบแปดทีมนะครับผม LUNGYUT เจอกับแมทอาเรนะครับผมขอดูทีมแมทอาเรหน่อยครับอุ้ยมันดูไม่ได้เหรอฮะเอานี่ดูได้อยู่นะครับ เรามาวิเคราะห์ตรงนี้นะครับผมสำหรับทีมของแมทอาเรนะฮะผมมองว่าเนี่ยยังไง LUNGYUT ก็ชนะใสๆครับผมคืออยากจะบอกว่า แชมป์ศึกดวลในวันนี้เนี่ยหนีไม่พ้น LUNGYUT channel แน่นอนนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็น่าจะเป็นครั้งแรกในเซิร์ฟสิบสองนั่นแหละครับผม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 บอกเลยว่าผมกินขาดหมดนะฮะผมชนะขาดนะทุกคนเลย คือแบบสั่งขนมขนมกระตงกระเตี๋ยวข้าวเหนียวส้มตำมากินได้เลยนะคือแบบเช็คเครดิตไว้เลยเช็คเครดิตไว้เลยคือแบบ สั่งกินได้เลยนะแล้วก็รอ LUNGYUT ชนะแล้วก็ไปจ่ายตังค์ได้เลยครับผมเออ มาเดี๋ยวดูเกมไม่มีอะไรแล้วรอบสิบหกทีมเราไม่มีอะไรแล้วนะฮะเรามีทีมอะไรที่จะต้องจัดของเราหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับผม โอเคผมว่ายืนประมาณนี้น่าจะได้นะน่าจะได้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเพราะว่าตัว damage ของเขาเนี่ยมีแค่โกเคสึตัวเดียวนะครับผมแล้วก็เจ้า บิทคิงนี่น่าจะข่วนแถวหน้า LUNGYUT ไม่เข้านะมองว่าไม่เข้าแน่นอนนะครับผมเพราะว่าแถวหน้า LUNGYUT เนี่ย คือแค่ด้วงตัวเดียวก็สะท้อนหนักๆแล้วอะครับผมเออเดี๋ยวอีกประมาณหกนาทีนะครับผมเดี๋ยวเรากลับเข้ามาดูเกมกันเลยนะครับผมในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับผมที่เจอกับแมท อะไรนะฮะเอาละครับผมทีนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในศึกดวลรอบแปดทีมนะฮะตอนนี้เหลืออยู่สามวินาทีนะครับผมสอง หนึ่งไปกันเลยครับผมเราไปรับชมเกมการแข่งขันในรอบ อ่าสี่ทีมสุดท้ายกันเลยแล้วกันนะครับผมมาจังหวะนี้เป็นโบลอสนะฮะโบลอสของลุงเตะไปก่อนครับเตะไปที่ยอดหน้าของราชาน่านฟ้านะครับผมตามมาด้วยหมัดโกเคสึของเขานะฮะหมัดโกเคสึของเขาเท่าไหร่ครับผมห้าล้าน damage นะครับผมมาครับผมมาครับผมมาดูหงลูกไฟบรรลัยกันของLUNGYUTกันนะครับผมหงลูกไฟบรรลัยกันโอ้โหห้าล้านครับเฮ้ยทำไมมันเบาลงครับเนี่ยโอเคครับผมคิวบิกพังทลายของเขามาครับผมจากแมทอะไรนะโอ้โห มาฮะจังหวะนี้ก็เป็นโกเคสึของLUNGYUTบ้างนะครับผมโกเคสึของLUNGYUTตอนนี้ใส่ชุดสูทนะครับผม damage ก็จะเบาลงนะฮะอยู่ที่สี่ล้านห้าล้านนะครับผมสำหรับ damage ของโกเคสึLUNGYUTนะฮะ หมัดด้วงของเขามาครับผม <laughs> หมัดด้วงนะโอ้โหเจอLUNGYUTต่อยไปคืนไปหนึ่งทีนะฮะ สะท้อนแรงเหมือนกันนะมาดูลูกเตะราชันนะครับผมจังหวะนี้เอ้ยเจ็ดล้านครับผม มาหมัดโก เคซึ สามล้านเก้าหุยแรงอยู่นะครับผมค่อนข้างแรงเลยเดี๋ยวผมมาดูที่หงลูกไฟบรรลัยกันของเรากันบ้าง damage ที่หนึ่งล้านนะฮะมาหมัดโกคิสึชุดสูตรมาครับผม เบาๆไปเบาๆไปครับผมห้าแสนเบาๆไปโอ้โหจกไปอีกห้าแสนนะครับต่อยหน้าไปอีกสามแสนครับยังไงครับยังไงครับปิดฉากด้วยลูกเตะหลา ชันโอ้โห สี่ล้านหนึ่งครับผมก็เรียบร้อยกันไปจบไปจบไปใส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 อย่างที่บอกเชื่อขนมกินได้เลยนะครับผมสำหรับ เกมเกมนี้มาเจอกับอีซูมินะครับผมหรืออีกชื่อหนึ่งที่เขา ไอ ดี เก่าของเขาก็คือ ไอ ดี ของก๊อตนะครับผมของก๊อตนั่นเองนะครับผมก็ เขาจะมาทวงบัลลังก์จากLUNGYUTได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเขามีโบรอสด้วยนะครับผมซึ่งเขามีโบรอสเนี่ยยังไงดีครับเราเอาด้วงไปรับโบรอสเขาดูไหมครับผมอยากลอง damage ของเขาซะเหลือเกินนะฮะว่าเขาเนี่ย damage โบรอสของเขานี่จะแรงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูเกมก่อนนะฮะเขาเอาโบรอสไว้ตรงไหนครับผมมา เอาโบลอสไว้ข้างล่างนะเดี๋ยวด้วงเราอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะฮะก็ดูเกมของเขาสักนิดนึงนะครับผมคิวบิกพังทลายเพื่อที่จะลดเลือดนะฮะลด เอช พี นะฝั่งตรงข้ามของอิซูมินะอิซูมินี่คือใช้เป็นเมลชากาดเปิดก่อนนะครับผมเพื่อที่จะแชร์ damage นะฮะโอเคผมเข้าใจแล้วเขา เอาเมลชากาดมารับโบลอสผมหรือเปล่าไม่รู้เขาจะโยกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไป จัดทีมของเรากันหน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะรอรับการมาเยือนของอิซูมินะครับผมโอเคมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมสำหรับทีมของเราเอาละครับผมก็ประมาณนี้เลยนะจัดประมาณนี้เลยเราจะไม่เราจะไม่เปลี่ยน line up ของเราแล้วนะครับผมโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูศึกดวลฮีโร่กันนิดหนึ่งนะครับผมนิดเดียวนิดเดียวโอเคก็เป็นโอเคก็เป็นจะโอเคอะไรบ่อยๆเนี่ย อ๋อเป็นตบกันเองอาวันอยู่ไหนฮะเฮ้ยอาวันไปไหนครับ แมสเวิลด์ อาร์ พี จี เอ็น กับโปเต้นะเฮ้ยแล้วอาวันไปไหนครับ อาวันของผมไปไหนครับโอ้ยผมไม่รู้เลยว่าอาวันไปไหนนะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็ผมไม่เห็นอาวันอะเป็นเนยนะเนย บี เอ็น เค สี่สิบแปด มาเฉยเลยอะครับโอเค อาร์ พี จี เอ็น เข้าไปผมไม่เห็นอาวันน่าจะตกรอบแหละผมไม่แน่ใจนะ ก็ มาเดี๋ยวอีกสักประมาณห้านาทีเรากลับมาชมรอบรองกันนะครับผมท่านผู้ชมทุกคนเราก็มาอยู่ในรอบรองแล้วนะครับระหว่างLUNGYUTกับอิซูมินะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมเกมกันเลยก็แล้วกันนะครับผมมาเริ่มมาเลยเริ่มมาเลยจังหวะนี้นะครับผมเป็นโบรอสของLUNGYUTเนี่ยเตะไปที่เบลชากาดหนึ่งทีนะครับผมมาดู damage กันนะครับผมว่าเท่าไหร่นะโอ้สิบล้านครับผมตบตัวหน้าทะลุถึงตัวหลังกันเลยทีเดียวนะครับผมเมื่อกี้เห็นไหมครับทุกคนแตกไปเลยนะครับผมมาที่หมัดโกเคสึบ้างครับผมจังหวะนี้บึ้มไปที่สามล้านเจ็ดนะครับผมโกเคสึสายเลือดแล้วนะครับผมตอนนี้โอเคไปที่นะครับผมไปที่โกเคสึของเขาบ้างนะครับผมหมัดโกเคสึของอิซุมินะครับผมมาเท่าไหร่อยู่ที่แปดล้านเจ็ดค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนี่เนี่ยดวงต่อยหน้าไปหกแสนนะฮะดวงต่อยหน้าไปหกแสนนะครับผมหกแสนนะครับเอาดวงเขามางัดขึ้นมาหนึ่งล้าน damage ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวมาดูครับผมมาดู ลูกเตะราชันของLUNGYUTกันบ้างนะครับผมมาโอ้โหห้าล้านหกเตะเข้าไปกระเด้งกระดอนขึ้นมาอีกนะครับผมเลือดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับดวงตัวเนนะครับผมโอ้โห หงลูกไฟบรรลัยกันเผาผ่านโกยสื่อของไปนะครับผมมาโกยสื่อของLUNGYUTบ้างนะครับผมสองล้านสี่ครับผมค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างเบามากเลยนี่เนี่ยจบไปหนึ่งทีนะครับผมโดยนกฟินิกซ์เนี่ยครับผม หมัดโกเกสึของเขานะครับผมซึ่งค่อนข้างแรงทีเดียวเลยนะจัดไปที่สี่ล้านสี่ครับโอ้โหแรงจัดๆเลยนะฮะนี่เนี่ยต่อยไปเจ็ดแสนนะสะท้อนอีกแปดแสนโอ้โหโดนสะท้อนแปดแสนแรงมากๆเลยนะครับโอ้โหงัดมาเท่าไหร่ครับโอ้โห damage อยู่ที่แปดแสนนะฮะสำหรับด้วงตัวนี้มาครับผมเตะครั้งที่สองของลูกเตะราชันโบลอสของ LUNGYUT งัดทั้งงัดเข้าไปหกล้านครับผมแตกครับผมตามด้วยหงลูกไฟบรรลัยกันบรัมโอ้โห เก้าแสนนะยังเผาไหม้อยู่ยังเผาไหม้อยู่โกยซือบอกไม่เจ็บโอ้โหเจ็บแล้วครับผมเรียบร้อยครับผมชนะไปนะครับผม โอ้โห โอ้โหถึง turn ที่สามกันเลยทีเดียวนะครับผมมา เรามาได้ชิงกับยูจิจิเวโอ้โห เฮ้ยผ่านเมเปิลมาได้ไงครับ เขาผ่านเมเปิลมาได้ไงเราต้องไปรับชมกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผม โอ้เขามีเขามีด้วงเขายืนยืนด้วงไว้หลังนะครับผม เหมือนเขาจะใช้แบบยุงมาช่วยฮิวด้วยอีกแรงหนึ่งนะครับผมโอ้ผ่านเมเปิลมาได้ยังไงครับเนี่ยผมอยากรู้อยากเห็นจริงๆเลยนี่ครับผมบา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 บโอ้โหควันไปทีนึงโอ้โหแรงเหมือนกันนะครับผมคิวบิกบังทลาย เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ยสี่ล้านเลยนะครับโอ้ยค่อนข้างแรงเมเปิลใช้ตัวเกโลเกโลเป็นตัว damage อย่างนั้นน่ะเหรอ แต่เมเปิลก็แพ้ไปนะ เขาชนะยังไงกันครับเนี่ยน่าจะชนะกันที่แบบเอาด้วงไม่ลงแน่ๆเลยครับผมโอเคครับผมไม่เป็นไรครับขอข้ามไปก่อนก็แล้วกันครับ โอเคครับผม LUNGYUT ก็เข้ามาถึงรอบชิงนะครับผมมาชิงกับ ยู จี จี เว นะครับผมเดี๋ยวอีกสักหกนาทีนะฮะเรากลับมาเรากลับมารับชมเกมรอบชิงกันนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเราไปดูศึกดวลฮีโร่กันหน่อยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง อาร์ พี จี เอ็น เอ็น เจอกับใครคนนี้คนนี้คือ อาร์ วัน หรือเปล่า เฮ้ยคนนี้มายังไงครับเนี่ยค่อนข้างมาแรงเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยสี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงนะครับผมสำหรับ G Not ของเขานะครับผม โอเคครับ อาร์ พี จี เอ็น เอ็น น่าจะได้แชมป์แหละครับผมอ่ะฮีโร่และส่วนปีศาจเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมอีกหกนาทีนะครับผมทุกคนครับเอาละครับผมทีนี้นะครับผมเราตัดเข้ามาในรอบชิงนี้ครับผมสำหรับศึกดวลปีศาจนะครับผมไปกันนะผมเราไปรับชมกันนะครับผมว่าเราจะได้แชมป์หรือเปล่านะฮะโอเคครับผมเป็น โบรัสของ LUNGYUT เหมือนเดิมนะครับผมลูกเตะลาชันแบมโอ้โหแตกสองตัวเลยทีเดียวนะครับผมมาดูหงลูกไฟบรรลัยกันของเรากันบ้างบัมเข้าไปที่สี่ล้านสองแสน damage นี่ครับผมมาหมัดโก เคสึเท่าไหร่ครับโอ้โหหกล้านห้าครับผม ยู จี จี เว นี่โกเคสึค่อนข้างแรงเลยทีเดียวมาครับผมด้วงงัดหน้าไปห้าล้าน damage เลยครับผมมาหมัดโก เคสึโอเคของLUNGYUTสี่ล้านสองนะครับผมก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะฮะแบะเข้าให้โอ้โหจกไปครับผมจกไปเบาๆนะสำหรับเจ้าหงลูกไฟบรรลัยการของโอ้ยโดนคิวบิดพันธลาย damage ที่ถึงกับล้านห้าเลยนะครับผมแรงจัดๆเลยนะครับไปโบรอสของเราออกขึ้นสู่อวกาศทะยานเตะยอดหน้าเข้าไปโอ้โหแตกเลยครับผมด้วงนอนคุยกับรากมะม่วงเลยทีเดียวนะครับตามมาด้วยหงลูกไฟบรรลัยกันสองล้านห้าแสน damage ครับผมโกเคสึบอกว่าไม่เจ็บ อ่ะไม่เจ็บนะครับโอ้โหครับผม ยู จี จี เว โกเคสึปั้นค่อนข้าง แรงเลยทีเดียวนะนี่เนี่ยดูโกเคสึลงยุทธบ้างนะฮะสองล้านสี่นะครับนี่เนี่ยจกไปหนึ่งดอกครับผม ตามด้วยด้วงต่อยหน้าไปอีก สามแสนเก้า นะครับผมเหลือตัวเดียวแล้วปิดท้ายด้วยลูกเตะลาชัน โอ้โห แชมป์แชมป์ของเราแชมป์ของเรามาแล้วครับผม สุดยอดจริงๆเนี่ยครับผมก็ได้เป็นแชมป์ศึกดวลปีศาจเซิร์ฟสิบสองนะฮะ ครั้งแรกกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เรียบร้อยรับไปรับไปรับของไปสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ ไปดูศึกดวลฮีโร่กันหน่อยก็แล้วกันศึกดวลฮีโร่ก็ตามคาดนะ อาร์ พี จี เอ็น เอ็น นะครับผม เชียร์ของขวัญรับไปเชียร์ของฉันรับไปโอเค ทีนี้นะครับผมเราไปใส่กรอบให้ดูหล่อเท่เก๋ไก๋กันหน่อยก็แล้วกันนะเราได้กรอบมาทั้งทีเราก็ต้องใช้มันหน่อยแล้วกันนะครับผมรับไป รับเสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนโปรไฟล์ตรงนี้กันหน่อยนะครับผมให้เข้ากับชุด costume อ่าจีนะจีนอตหรือเปล่าแล้วเขาเรียกว่าจีนอตนะเราก็ไม่ได้จีนัทนะฮะเป็นจีนอตนะครับผมไปใส่ใส่ตาอ่าอันนี้ไปก่อนใส่ตาของตัวมันเองไปเลยนะครับผมแล้วก็กรอบโปรไฟล์ครับผมโปรไฟล์มา มาหล่อเท่ครับผมแบบหล่อเท่เจ็ดวันค่อนข้างยืดเลยฮะค่อนข้างยืดเลยนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะฮะสำหรับแชมป์ศึกดวลฮีโร่ในวันนี้นะครับผมเซิร์ฟสิบสองได้ครองแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นเลิกงามยามดีด้วยนะครับผมก็ ไอ ดี หลักเซิร์ฟสองหนึ่งศูนย์ LUNGYUT ก็ได้แชมป์เช่นกันนะครับผมแชมป์ปีศาจทั้งสองเซิร์ฟเลยนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมก็ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมเพื่อที่เป็นกำลังใจให้ช่อง LUNGYUT เนี่ยได้ลงคลิป One Punch Man ต่อไปนะครับผมฝากด้วยนะครับผมท่านผู้ชมทุกคนครับโอเคครับผมก็ยังไงวันนี้ LUNGYUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย